สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ แปด กันยายนในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคิวของคนที่เกิดในราศีมังกรหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ในรอบปักนี้ราศีมังกรจัดให้อยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่ สองทับหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นอันดับที่สองรองลงมาจากอันดับที่สองอีกทีแต่ว่าก็อยู่ในเรทที่ดีนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความฝันเกี่ยวกับเรื่องของ sixth sense ในรอบปักนี้ต้องเรียนเลยว่าคนราศีมังกรเนี่ยพึงจะต้องดูให้ดีๆคิดติดตามให้ดีๆในส่วนของความฝันของตัวเองแต่ว่าไม่ต้องไปมโนจนกระทั่งฝันเห็นตัวเลขนะครับเอาเป็นว่าเวลาที่เทพสังหรณ์แล้วเราฝันความแม่นยำชัดเจนมันจะเกิดขึ้นถ้าเราฝันแล้วมันจำไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้สารพัดอ่ามันเหมือนกับว่ามันปู้ยี่ปู้ยำไปหมดอะไรอย่างเงี้ยฝันเห็นไปทั่วไปหมดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่อันนี้เชื่อถือไม่ได้ ความฝันที่จะดีความฝันที่จะนำมาซึ่งโชคลาภเนี่ยเป็นความฝันที่เราสามารถจดจำได้อย่างแม่นยำแล้วมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนอันนั้นคือความฝันที่เขาเรียกว่าเทพสังหรณ์ส่วนว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันนะครับสำหรับคนใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกรก็สามารถเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อน ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับคนที่เกิดในราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่ สองทับหนึ่ง ฝากไว้นิดหนึ่งนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมแบบละเอียดส่วนตัวของเราเองก็คือ ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้หรือต้องการอยากจะร่วมบุญอยากจะสร้างกุศลร่วมกันสนับสนุนช่องก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันกับท่านที่เกิดในราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่ สองทับหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของการงานก่อนในรอบปักนี้งานที่ค่อนข้างโดดเด่นและเป็นไปในทิศทางที่ดีก็คือท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งไม่ว่าจะเป็นงานด้านการบริการเสื้อผ้าหน้าผมงานอาหารการกินรวมถึงท่านที่เปิดเป็นร้านนวดนวดแผนโบราณนวดจับเส้นนะครับคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อหรือคนที่อยู่ในกลุ่มงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานโรงแรมทำเกสต์เฮาส์รีสอร์ทโรงแรมที่พักในช่วงปักเนี้ยคนราศีมังกรไปในทิศทางที่ดีหรือท่านที่มีความรู้ด้านดีไซน์ออกแบบเสื้อผ้าออกแบบในส่วนของทรงผมหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยๆงามๆรวมถึงคนที่ทำธุรกิจเปิดร้าน beauty shop ร้านค้าส่งหรือจะเป็นค้าปลีกล้วนแล้วแต่บอกว่าคนราศีมังกรรอบปักนี้ธุรกิจประเภทนี้กำลังไปได้ดีครับไม่ได้มีปัญหาในรอบปักนี้ส่วนท่านที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านทำงานทั่วๆไปขับรถขับราทำงานเกษตรกรทำงานกินค่าแรงรายวันหรือคนที่ทำงานแบบ พาร์ทไทม์อะไรต่างๆรอบปักนี้คนราศีมังกรการงานของคุณอาจจะดูทรงๆนิ่งๆนิดนึง แต่งานของคุณไปได้เรื่อยๆไม่ได้มีปัญหาที่สำคัญก็คือคุณมีความสุขกับงานที่คุณทำไม่ได้มีดวงอยากเปลี่ยนงานหรืออยากจะย้ายงานแต่ประการใดส่วนคนที่ทำเกษตรกรรอบปักนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับฟ้าฝนเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้พืชผลทางการเกษตรราคาดีแต่เราไม่มีสินค้าที่จะไปจำหน่ายก็จะมีประมาณนี้ส่วนท่านที่ขับรถขับราดวงการเงินการงานในรอบปักนี้ราศีมังกรก็ยังสามารถไปต่อได้แต่อาจจะไม่ค่อยพลุกพล่านหวือหวาเหมือนช่วงต้นต้นเดือนหรือว่าปลายเดือนที่ผ่านมาก็จะออกมาประมาณนี้ในส่วนของอุปสรรคปัญหาชาวราศีมังกรจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายเกี่ยวกับระบบกระดูกข้อปวดฟันปวดกล้ามเนื้อเส้นเอ็นไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วก็คนราศีมังกรจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่ครองเหมือนกับเราไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรเขาได้ ในบางครั้งถ้าได้คู่ที่อายุน้อยกว่าตัวเราเองมักจะต้องเป็นฝ่ายตามอยู่เสมอไม่สามารถที่จะแบบควบคุมอะไรได้แต่ก็ไม่ได้มีดวงเลิกลาหย่าร้างนะครับความรักก็ยังรักกันดีอยู่สำหรับท่านที่เป็นโสดดวงความรักในรอบปักนี้มีโอกาสได้เจอคนที่หน้าตาดีคนสวยคนหล่อมาเป็นคู่มาเป็นแฟนทำให้ความรักค่อนข้างแฮปปี้สำหรับคนที่เป็นโสดบางคนอาจจะมีโอกาสได้ขยับขยายหรือมีโอกาสที่จะได้แต่งงานแต่งการในอนาคตข้างหน้าซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเนื้อคู่ที่ลงตัวสมบูรณ์พอสมควรทีเดียวส่วนเรื่องของเคราะห์หามยามร้ายในเรื่องของการขับรถขับรารอบปักนี้ราศีมังกรไม่ได้ปรากฏว่าจะมีเพราะนั้นก็สบายใจได้ครับกับส่วนของอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆแต่ก็อย่าได้ประมาทนะครับเพราะในบางครั้งบางทีหากเราประมาทพลาดพลั้งไปก็จะเกิดเรื่องไม่ดีไม่งามขึ้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับจะเป็นประมาณนี้ คราวนี้มาต่อกันในเรื่องของการเงินชาวราศีมังกรเนี่ยดวงการเงินค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าดีเลยทีเดียวเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขึ้นตำแหน่งที่หนึ่งทับหนึ่งเพราะว่ายังมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งเรื่องของการที่จะต้องใช้จ่ายเงินบางส่วนเพื่อที่จะไปทำอะไรบางอย่างประมาณนี้เท่านั้นสำหรับคนราศีมังกรท่านใดที่มีที่ดินอยากจะขายที่ขายทางมีแนวโน้มที่จะขายได้สำเร็จนะครับโดยจะมีพ่อค้าหรือว่าคนที่มีความสามารถในเรื่องของทางการเงินเป็นนักธุรกิจเดินทางมาเพื่อที่จะติดต่อเจรจาซื้อขายที่ดินของคุณเป็นโอกาสประสบความสำเร็จดีหรือหากต้องการอยากจะกู้แบงก์กู้ธนาคารราศีมังกรเรียนเลยว่ากู้ได้สำเร็จผ่านพ้นตามที่ปรารถนา ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคนราศีมังกรเองท่านใดที่กำลังมีแนวคิดอยากจะไปเปิดร้านขายพวกเครื่องสำอางหรือเปิดร้านตัดสะซอยเปิดร้านจำทำผมทำเล็บหรือร้านเสริมสวยต่างๆรอบปักเนี่ยคุณสามารถทำได้แล้วก็ไปได้ในทิศทางที่ดีหรือหากต้องการเงินไปหมุนในบริษัทหรือไปหมุนในครอบครัวชาวราศีมังกรก็สามารถทำได้สำเร็จเช่นเดียวกันนั่นบอกถึงการเงินในระบบชาวราศีมังกรถือว่าไม่ได้มีปัญหาจัดมาเต็มนะครับสบายๆ ขณะเดียวกันเนี่ยเงินนอกระบบเองก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับราศีมังกรรอบปักเนี้ยมีดวงที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆบางคนเป็นรางวัลที่สามที่สี่ได้หรือเป็นสามตัวบนตรงๆหรือสองตัวล่างหรือจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายซึ่งก็ต้องเรียนว่ามีโอกาสมาทั้งหมดเลยนั่นหมายถึงว่าดวงการเสี่ยงโชคโดดเด่นมากๆโดยเฉพาะหากแม้นราศีมังกรท่านใดนอนหลับไปไหว้พระไปทำบุญแล้วมานอนหลับฝันในสิ่งดีๆนั่นหมายถึงว่า sixth sense ลางสังหรณ์ของคุณเริ่มทำงานคือความฝันของคุณจะนำมาซึ่งโชคลาภแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหากเราอยู่ในศีลในธรรมอยู่เรื่อยๆสร้างบุญสร้างกุศลบารมีไม่ได้ขาดรับรองได้เลยว่าความฝันของคุณเชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คนราศีมังกรเนี่ยในกรณีถ้าอยากจะทำบุญเสริมดวงชะตาเพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราการงานการเงินความรักมันโดดเด่นกว่าที่เป็นอยู่ในช่วงปักนี้แนะนำทำบุญถวายสังฆทานยานะครับหรือจะร่วมบุญบริจาคปัจจัยกับมูลนิธิเด็กกำพร้าหรือว่าจะเป็นเด็กพิการก็ได้แล้วก็หมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนามีสามอย่างที่ควรจะต้องกระทำก่อนที่จะถึงวันที่สิบหกกันยายนหรือแม้กระทั่งหลังวันที่สิบหกแล้วคนราศีมังกรก็ให้ทำแบบนี้แล้วเรื่องราวดีๆปรากฏเข้ามาแน่นอนคนราศีมังกรหลังจากที่ทำบุญสุนทานแล้วหากต้องการอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงชะตาราศีให้โดดเด่นในช่วงวันที่สิบหกกันยายนควรจะไปทิศไหนอย่างไรในรอบปีนี้ราศีมังกรมีทิศมงคลนำโชคอยู่ทิศเดียวก็คือทิศเหนือเพราะฉะนั้นหากแม้ท่านใดที่อยู่ทางทิศเหนือก็ถือว่าดวงดีนิดนึงเพราะว่าเราไม่ต้องไปไกลแต่ถ้าอยู่ในทิศอื่นก็แนะนำมาทางภาคเหนือนะครับอยู่อาจจะเป็นเหนือตอนล่างไม่จำเป็นต้องเหนือตอนบนนะครับในกรณีถ้าจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำคนราศีมังกรเข้ากราบขอพรกับองค์หลวงพ่อเหลือวัดหงส์จังหวัดพิจิตรนะครับหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่พิจิตรเช่นเดียวกันรวมถึงพระสมเด็จนางพญาองค์ใหญ่นะครับที่วัดนางพญาองค์พระพุทธชินราชก็ได้หรือจะเป็นองค์หลวงพ่อทองคำที่วัดพิพัฒน์นะครับสุโขทัยก็ได้เช่นเดียวกันหรือหากคนราศีมังกรท่านใดไม่ได้อยากขึ้นไปทางโน้นแวะมาทางเพชรบูรณ์ก็แวะเข้ากราบขอพรโชคลาภ กับองค์พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแล้วก็แวะไปตรงซ้ายมือนิดหนึ่งก็จะมีหลวงพ่อหยกเขียวนะครับอยู่ตรงนั้นคนราศีมังกรแวะไปกราบขอพรความเป็นสิริมงคลพร้อมทั้งเรื่องราวของโชคลาภการเงินตรงนั้นได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จะคอยอุดหนุนค้ำชูช่วยเหลือคนราศีมังกรให้สมบูรณ์บริบูรณ์ขึ้นทั้งการงานทั้งการเงินทั้งโชคลาภความรักด้วยนะครับเมื่อคนราศีมังกรทำบุญสุนทานเรียบร้อยไหว้พระสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้เราก็มาดูเรื่องของดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาและสถานที่ สำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผิวขาวอวบนิดหนึ่งนะครับหน้าตาต้องจัดว่าสวยเลยทีเดียวอายุไม่น่าจะเกินสักสี่สิบปี คนนี้เป็นขาจรจะเดินทางมาจากทางทิศใต้นำโชคลาภมาให้กับคนราศีมังกร กรณีเราจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำราศีมังกรก็ควรจะดูคนที่มีลักษณะแบบนี้จะดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันที่เวลาสถานที่ก็ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนเลขมงคลนำโชคคนราศีมังกรจะเป็นเลขที่เกิดมาจากความฝันเกิดมาจาก sixth sense ที่เรารับรู้ได้อันเป็นเรื่องของเฉพาะตนเท่านั้น หรือถ้าไม่ได้ฝันไม่มี sixth sense ราศีมังกรก็จะมีเลขมงคลนำโชคอยู่สี่ตัวก็คือเลขศูนย์ หนึ่ง สาม สี่มีอยู่เท่านี้ วันที่ที่เหมาะสมก็คือวันที่เก้าวันที่สิบวันที่สิบสี่ สิบห้าและวันที่สิบหกเวลา เก้านาฬิกาสิบสี่นาที สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาที สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีสถานที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคก็คือหน้าโรงพยาบาลหน้าธนาคารหน้าตู้กดเงินสดได้หน้าห้างหน้าตลาดนัดหรือตลาดสดรวมถึงหน้าห้างสรรพสินค้าได้ทั้งสิ้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยคนราศีมังกรหากแม้ผ่านไปแถวสนามบินน้ำก็แวะซื้อที่หน้ากองสลากได้เช่นเดียวกันแต่ก็ควรจะดูคนขายที่มีลักษณะแบบนี้ใกล้เคียงบ้างก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาแล้วก็วันที่เนี่ยอาจจะต้องให้มันชัดเจนนิดหนึ่งมันจึงจะส่งผลดลบันดาลในทางที่ดีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่บอกมาทั้งหมดก็คือเป็นไกด์ไลน์บอกกล่าวในเรื่องของแนวทางแผนที่ว่าจะต้องทำแบบไหนอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักส่วนในเรื่องของโชคลาภล้วนแล้วแต่เป็นปัจเจกบุคคลก็หมายถึงว่าแต่ละคนบุญชะตาทำมาไม่เท่ากันก็ย่อมต้องมีบ้างไม่มีบ้างบางคนถูกมากบางคนถูกน้อยบางคนไม่ถูกเลยก็มีซึ่งไม่ได้หมายความว่าคนราศีมังกรทุกคนจะมีโชคแบบนี้หรือขณะเดียวกันไม่ได้หมายความว่าราศีมังกรจะไม่มีโชคแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่บุญทำความแต่ง เพราะฉะนั้นต้องตัวเราเองจะเป็นคนบอกได้ว่าจะมีโอกาสมากน้อยสักเพียงไรนะครับ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับท่านที่เกิดในราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่สองทับหนึ่งประจำวันที่สิบหกกันยายนกับผมหมอกฤษณ์ Surely ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมทั้งหากต้องการอยากจะร่วมสนับสนุนช่องก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยหรือต้องการที่อยากจะดูดวงส่วนตัวปรึกษาเรื่องของดวงชะตาก็ แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้วันนี้กับผมหมอกฤษณ์ Surely ลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปมีความสุขมากๆสวัสดีครับ